สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ลงไปไหลมองแต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับพี่น้อง บรรยากาศรอบบ้าน รอบหน้าร้านครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเนาะ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้ว อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเย็นแล้วมื้อเช้านี้ นี่น้ำหมอกตกโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอยู่ในหลังคา ประมาณนี้แหละครับ ร้านค้าก็ฮกๆ ได้จักหน่อย เอามาเบิ่งปูเบิ่งปลาก่อน มันได้อยู่บ่ บ่ได้ไปไหลมองก็ได้ เบิ่งดู ป๊าด พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่มื้อนี้หั่น โอ้โห ของใหญ่ ของใหญ่ เออ คักๆๆ ครับ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาเด้เนี่ย โอ้ย คุ้มค่าเด้ คุ้มค่าเด้ เอาอันนั้นมาเทเบิ่งดู ป๊าดโธ่ เอาถาดมาเทเบิ่งดูหั่น โอ้ ปลา ปลาหมากบานน่ะเพิ่นเอิ้น ปลาได้เกือบโลพู้นแหล้วเนาะ แกะออกครับ ได้เกือบโลพู้นเด้ ได้โล
โอ้ โลครึ่ง
บ่ โตใหญ่หั่นได้ฮอดโล กาเบิ่ง ฮอดเนาะ
ฮอด
เฮ็ดแต่กินเนาะ ไว้ลาบมื้อแลงซอ มันน่ะขาย ขายค่าน้ำมันเนาะ
เออ เออ
เอา โอ้ มันยาวไปตาม <laughs> มันต้องเฮ็ดถุงยาวๆ ไปตามปลาเนาะบัดนี้เนาะ เออ เฮ็ดถุงยาวๆ มันไปตามปลา โอ้ ได้เด้หั่นโลเนาะ
ได้โล 2 ขีด 3 ขีด
โอ้โธ่ เว้าไปหลาย
อ่านตั้งเบิ่งนี่ ทำบ่ได้
คักขนาดพี่น้อง นี่ก็ไปย่าง ได้มอง 8 เซนได้สามตัวเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้มอง 3 เซนครึ่งเพิ่นได้ปลาขาวน้อย เพิ่นเอามาย่างนะ มันจักโต 10 โต จะแม่นได้เฮ็ดแต่กิน แจ่วปลา
ตัวนี้มาค่อยว่าโล ประมาณโล 2 ชั่งบ่
โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ชั่งเบิ่งดูหั่น เอาชั่งตัวเดียวหั่นพอเลยเนาะ เอาลองเบิ่งดู ใส่ดู เอาปลาใส่ เอาปลาใส่ <laughs> บ่แม่นชั่งคน ชั่งคนมันก็สิงตีกลับห้ารอบพุ้นแหละเนาะ เอาโลนึง เอา
โล 2
โลขีดนึง
โล 2
<laughs> โอ้ย ปลา
จ่ายอยู่อ้าย
บ่มี มีเท่านี้แหละ ปลาขาวบ่ได้
ขายให้ถึกๆ 500
อันนี้ปลากระจายว่าจะบ่ขายเอาหั่น
บ่ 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 มันบ่มีแต่กิน
บ่มีกินปิ้งปลากระจาย
เจ็ดแปดตัวเนาะ มันเป็นตาขาย 5 บาท <laughs> 10 เอาไว้ปิ้งกิน มันอึดปีนี้ เอ้า จะมาเบิ่งว่าในเฮ็ดแต่กินเนาะ